บอกกล่าวเล่ากรรม วันนี้คุณกระทำกรรมดีแล้วหรือยัง
แล้วน้องเอกเคยมาประเภทที่แบบประเภทแคล้วคลาดแคล้วคลาดเนี้ย
อ๋อแคล้วคลาดก็
เคยไหม
ยังไม่ค่อยเจอแบบที่มันจังๆหรือว่าอะไรนะ
เหรอ ของพี่นี่แบบ
<chuckles> ของพี่เป็นไงครับ
คล้ายๆคล้ายๆอย่างนี้แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยพี่ไปออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่
อา ครับ อ๋อครับ
ตอนนั้นไปสระแก้วไปกับทีมของศิริราช
ไปสระแก้วครับ อ๋อ
ของเป็นของวัดสังฆทานนี่แหละค่ะ
อืม
เสร็จแล้วพอไปถึงที่สระแก้วแล้ว
ครับ
ก็เราจะมีรถตู้ ประมาณ 4 คันแล้วก็รถบัสใหญ่ๆนะตามไป2
อืม
คัน
โอ้ครับ
พี่ก็นั่งอยู่ข้างหลังคนขับอย่างเงี้ยเราก็มองเห็นข้างหน้าเริ่มมีโค้งมีรถน้ำคันใหญ่ๆเคยเห็นรถที่เป็นน้ำสีเหลืองๆพี่เห็นนะที่เขาไว้รดน้ำต้นไม้ใหญ่ๆอะ
ครับ อ๋อ รถ อ๋อ ครับครับครับอ๋อเคยรู้จักครับ
เริ่มมาเสร็จแล้วพอมาแล้วพี่ใจยังไงไม่รู้ไปมองนั่นน่ะคนอื่นก็คุยคุยคุยอย่างที่คุณป้าว่าเงี้ย
ครับ
คุยกันลั่นรถนะว่าจะไปทำบุญพี่ก็เริ่มเห็นรถสายสายสายแล้วล้มตึ้ง เดี๋ยวมาฟังต่อว่าเรื่องราวเป็นยังไงตอนนี้ทางใต้มาค่ะ
ครับ อ่ามาแล้วครับจากจังหวัดสงขลานะครับคุณวารุณีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณวารุณีคะ
สวัสดีครับคุณวารุณีพูดได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะค่ะเชิญค่ะมีเรื่องอะไรเล่าสู่กันฟังนะคะ
ครับ
ชื่อมาฤดีค่ะ
อ่า
มาอะไรนะคะ
มาฤดีค่ะ
มาฤดีอ๋อประทานโทษด้วยครับ <chuckles> อ่าครับประทานโทษ
อ๋อมาฤดีนะคะขออภัยค่ะ เชิญค่ะเชิญค่ะ
เชิญเลยครับ
ปิดเสียงโทรทัศน์นะคะปิดเสียงโทรทัศน์ค่ะ
ค่ะ ปิดแล้วค่ะ
ค่ะค่ะจะได้ไม่ค่ะเชิญค่ะ
ครับพูดได้เลยครับพูดได้เลยครับเล่า สู่กันฟังครับ <chuckles>
มีเรื่องเล่ากรรมนะคะ
ค่ะ
ครับ
เคยอยากจะทานไอ้ปูดำอะค่ะที่เขามัดมัดไว้เป็นตัวน่ะ
อืม อ๋อค่ะ
อ๋อ
แล้วทีนี้ก็เอามาต้ม
อืม
ทานเข้าไปไม่ถึง2 ชั่วโมงก็ปวดทั้งตัวเลยค่ะ
โอ้
เหรอคะเป็นๆเลยเนาะ
ปวดทั้งตัวเลยเนี่ยกรรมตามทัน
อืมอ๋อ
เป็นๆเลยเนาะ
อืม
คือไปชี้
เป็นเลยค่ะ
แล้วก็ใส่เขาทั้งเป็นๆเลยอย่างนั้นเลยใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ใช่ค่ะ
คะ แล้ว
ใช่
อืม
นึกถึงเขาเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
นึกได้ตอนนั้นหรือว่าหลังจากนั้นฮะ
อ่าปวดทั้งตัวเลย หลังจากนั้น2 ชั่วโมงเองค่ะ
ไม่แล้วตอนที่นึกถึงว่ามันเป็นกรรมที่เกิดจากปูหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ค่ะพอมันปวดก็เลยนึกได้ว่าเออเราไปมัดเขาแล้วก็ไปต้มเขาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ๋อ
ก็เลยโอ้โหกรรมตามทันจริง เชื่อเรื่องกรรมเลย
ทันท
คีรับ
ค่ะ
ทันที
อืม
ค่ะนี่ก็เห็นก็แสดงว่าคืออย่างนี้ดี
ครับ
พอทำปั๊บ
เรารู้อืม
เกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยจะได้เราไม่ประมาทในการกระทำต่อใช่ไหม
ใช่ครับคือรู้สึกกลัวว่า
เราก็ไม่ทำแล้วค่ะ
ค่ะ
ครับรู้สึกว่าตรงนี้เป็น
แล้ว
<laughs> ตอนกลางคืนนะคะจะฟังธรรมะทุกวันเลยค่ะ
ฮ่าฮ่า
อืมครับ
แล้วทีนี้วันที่22ที่ผ่านมานะคะรู้สึกจะเป็นหลวงพ่อที่มาจากต่างประเทศนะคะ วันที่22หลวงพ่ออะไรทองรัตน์หรือไง
วันที่ 22 พระมหาทองรัตน์ใช่ไหมครับ
อ่า
อ่าใช่ไหมครับ
ใช่
ทองรัตน์ใช่ไหมคะ
อ่าครับครับ
ค่ะ
พอดีท่านเทศเร็วมากแล้วก็ดีมากก็เลยจำไม่ค่อยได้อยากจะได้ซีดีนะคะ
อ๋อ ครับ <laughs> ครับอืม
อ๋อต้องโทรศัพท์ไปที่สถาน
<laughs> ไม่ทราบว่า
โทรศัพท์ไปที่สถานีวิทยุสังฆทานธรรมจดนะคะมีกระดาษอยู่แถวนั้นไหม
ครับ
ค่ะ
คะ
ค่ะค่ะ
02 ค่ะ02นะคะ
นี่นะคะ
443
นะคะ02 02 443
443 0341
0341 ค่ะ
ถึง2 ค่ะถึง2นะคะมี2หมายเลขนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะโทรศัพท์ไปขอทางนั้นให้จัด
อืม
ค่ะ
ส่งไปนะคะ
ค่ะค่ะ
อืม
ค่ะค่ะ
น้องชมพู่น่ารักมากเลยนะคะเสียงหวานหวาน
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ชอบค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
ครับสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณเท่านี้นะคะ
ครับ
ค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ <chuckles>
สวัสดีค่ะ เป็นไง
อืม
พอฟังแล้วทันที
ครับ
พี่เนี่ยจะเจออะไรรู้ไหมนี่คล้ายๆกัน
ครับ
ก่อนไปเรื่องรถนะ
ครับ
คืออันนี้แหละปูเหมือนกัน
อ๋อปูเลย
แล้วก็ไปชายทะเลมีคนเขาบอกเนี่ยขึ้นมายังไงเขาก็ตายแต่ตอนนี้เกือบจะตายแล้ว
อ่า อ๋อ
จำแม่นเลย
ทำยังไงครับ
ก็สั่งมาทำอาหารสิ
อ๋อ
ริมทะเล
<chuckles> อ๋อ
ผลปรากฏว่าไม่เกิน2 ชั่วโมงค่ะคุณมารินีคะ
ครับ
ปิดประตูรถเพื่อนหวังดีกับมือก็เราก็วางอยู่
อืม อ่า ครับ
เขาก็ปิดประตูมาเต็มที่เลยนิ้วเลยค่ะ
อ๋อ
เข้าโรงพยาบาลทันที
อ๋อ
เนี่ยเห็นไหม
ครับ
ทันทีพอเราปรากฏเลยปูแน่นอน
อ๋อ
เพราะเราไม่เคยทำกรรมอะไรนะช่วงนั้นใช่ป่ะว่าเขาบอกเนี่ยมันใกล้จะตายแล้วมันขึ้นมานานแล้วแต่ถ้าเขายังไม่ตายยังไงคุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปตัดสินเขาว่าให้ตายไปเร็วๆนะ
อ๋อ ครับ ครับ ครับผมรู้สึกว่าถ้าใครก็ตามนะที่ทำกรรมอะไรต่างๆเนี่ยแล้วรู้สึกว่าตรงเนี้ยเฮ้ยมันเป็นกรรมจากตรงที่เราทำตรงนี้นี่หว่าผมว่าโชคดีนะ เพราะว่าเขาจะรู้เลยครั้งต่อไปเราทำเราจะเป็นอย่างนี้หรือว่าจะเป็นอย่างนี้เขาจะไม่ทำเขาจะรู้ไงว่าอันนี้เป็นกรรมถ้าทุกคนเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดเนี่ยมันเป็นกรรมอ่ะก็ทุกคนก็จะกลัวกลัวบาปกลัว
ใช่ ค่ะ ใช่
กลัวผลของกรรมจะให้โทษเนี่ยก็จะเว้นไปก็จะทำแต่กรรมดีผมก็รู้สึกว่าตรงเนี้ยโชคดีนะ
เออ ค่ะ ตรงนี้เพื่ออะไรรู้ไหมให้คนมีความละอายและเกรงกลัวต่อบาป
ครับ อ๋อครับเกิดหิริโอตตัปปะ
ใช่ไหม ถ้าคุณไม่เกิดขึ้นคุณก็จะไม่กลัวแต่พวกที่เกิดขึ้นทันทีเนี่ย
ครับ ครับ อ่า ใช่
มันเห็นผลนะมันกลัวแล้วว่า
เห็นเลยรู้เลย ละเว้นเลยทีนี้ครับ
ที่ลับที่แจ้งยังไงฉันก็ไม่กล้าทำ
ครับ ครับหนีไม่พ้นแน่นอนครับกรรม
บางคนแอบไปทำที่ลับเฮ้ยคนอื่นไม่เห็นน่ะ
<chuckles> ครับ
เฮ้ยตบยุงสักนิดนึงไม่มีใครเห็น รู้อยู่ในใจ
อ๋อแต่ใจใช่ใจมันจะรู้ครับ
ใช่ป่ะว่ารู้อยู่ที่ใจ
ครับ
อะว่าคุณเนี่ยทำอะไรไป
ครับ
นะคะอ้าวหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ 0874042901 นะคะ 0874042901 ค่ะเมื่อกี้ที่บอกน้องเอก
ครับ
รถเนี่ยพี่มองเห็นละ
อาครับ
เขาสายพี่บอกรถคันนี้ผิดปกติเพราะมันห่างกับเราเป็นร้อยๆเมตรเลย
อืม อ้อ
แต่เรารู้สึกว่าผิดปกติพี่ร้องว้ายอยู่คนเดียวเพราะว่าหลังจากเขาสายเสร็จแล้วเขาก็ล้มตึ้ง
โอ้
ตึ้งแล้วเขาครูดน่ะ
คูดถนนไปเลย
ครูดเนี่ยนะขณะที่ พี่อยู่ฝั่งนี้
ครับ
รถที่ครูดไปเนี่ยห่างไม่ถึงฟุตน่ะ
โอ้โฮ
แล้วลองคิดดูพี่เห็นตั้งแต่คันแรกที่อะไรนะฮะรถตู้
ครับ ครับ
คันที่หนึ่งวุบ
ครับ
คันที่สองวุบ
อืม
สามสี่คันนี้รถเรารถใหญ่นี่รถบัสอ่ะแล้วเราเป็นรถบัสคันที่หนึ่งมีรถบัสคันที่สองถ้ารถเราไม่พ้นเนี่ย
โอ้โฮ ครับ รถวัดเลย ครับ อื้อฮือ ก็
มันไปอีกคันหนึ่ง
โอ้โฮ
โอ้โห คนขับรถนี่สติดีมากโอ้โหต้องขออนุโมทนาเขาหล่นไปเขาคันนั่นไปข้างทางเขาประคองรถข้างทางได้เฮ้ยคันเรารอด
อืมทำไง ครับ ครับ อา เฮ้ย
คันหลังรอด
คันหลังล่ะ
ไอ้ฝั่งตรงกันข้ามอีแตน
ครับ โอ้รถอีแตน
เราแล้วตายแล้วมาฟืบนี่อีแตนเป็นยังไงอีแตนตกทาง
อืม อ้อ
รอดหมด
โอ้โฮ
<laughs> แบบ เหลือเชื่อเราก็ยังพี่ยังคิดไงว่าทุกคนไปด้วยงานบุญไง
ครับ ครับ อ
ใช่ปะไปทำบุญนะนี่คือบุญที่แคล้วคลาดไงแต่ให้เราเห็นว่า
ืม ครับ ครับ
คุณอย่าประมาทนะชีวิตคุณเนี่ย
อย่าประมาทใช่
แป๊บเดียวคุณตายได้เลย
โอ้โฮแค่เสี้ยววิเท่านั้นครับ
มาแล้ว
อาตอนนี้มีสาย
เมืองลิงเมืองลิง
จากลพบุรีนะครับคุณลัดดาวัลย์ครับสวัสดีครับคุณลัดดาวัลย์ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อืม
คุณรัตดาวันอยู่ในสายไหมคะ
อา
ค่ะค่ะค่ะอยู่ค่ะ
ครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับ
อ๋อจะมาเล่าเรื่องประสบการณ์นะคะของตัวเอง
ค่ะเชิญเลยค่ะ
อา
อะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะแบบว่าเคยไปกับลูกจ้างนะคะนั่งมอเตอร์ไซค์ไปอะค่ะ
อืม
ค่ะแล้วทีนี้ก็เกิดอุบัติเหตุนะคะกลับจากซื้อกับข้าวเสร็จแล้วนะคะ
อืม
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 เพราะว่าผ่านลงก่อนถึงบ้านโค้งหนึ่งเพราะโค้งเนี้ยจะมีคนตายมากเลยอะ
อืม
โอ้
ค่ะแล้วก็ตัวเองก็เกิดอุบัติเหตุเพราะว่าตอนเราเห็นนะรถคันนั้นน่ะวิ่งมาเร็วมากเลย
ค่ะ
แล้วก็บอกลูกจ้างบอกว่ารถคันนั้นมาเร็วนะอย่าเพิ่งข้ามเพราะเราก็ข้ามฝั่งมาแต่ก่อนถึงบ้านเราก็ข้ามฝั่งไงคะ
อืม
ค่ะ
ค่ะก็เกิดพอเขาขาดคำปุ๊บจิตเราก็เงียบไปเลยอ่ะเราก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับเราแต่
อา
อืม
อืม
ตอนที่จิตเราสลบไปอ่ะเราไม่รู้ว่าเป็นอะไรแต่เรา จะรู้ว่าอยู่กลางถนนในจิตเราอะนะมีความรู้สึกว่าเราอยู่กลางถนน
อืม ค่ะ
จิตเราหลุดออกมาเลยไงฮะเหมือน
อืม
ค่ะ
วิญญาณเราอะ
อา อืม
อืม
หลุดออกมายืนดูตัวเองอะ ว่าทำไมเรามีสองคน
อา
ค่ะ
อืม
ค่ะแล้วทีนี้พอเสร็จแล้วก็มีคนนุ่งขาวพี่เต็มเลยเนี่ยพูดแล้วขนลุกเลย
อืม
ลงกลูลงมาเลยอ่ะมาล้อมร่างเราหมดเลย
อืม
เหรอคะ
แล้วมาสวดนะคะสวดมนต์ให้อ่ะค่ะ
อุ๊ยขนลุกค่ะ
ลูบตัวหมดเลยค่ะลูบตัวเราอ่ะลูบตัวเราหมดเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เราก็มองเอ๊ะทำไมเขาทำอะไรกับร่างเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วเราก็
อืม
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 แล้วก็สวดมนต์อ่ะรู้แต่ภาษาบาลีอ่ะแบบเหมือนคนโบราณนะคะนุ่งขาวห่มขาวคนไปืวัดอะนึกออกไหมคะนุ่งสบายผ้าอย่างเงี้ยนะ
อ ม ค่ะค่ะ ค่ะ
เต็มมันหูแน่นถนนเลยอ่ะ
อ
ยังจำว่าพูดถึงไอ้จะร้องไห้เลยแบบ
ืม
อืม
ค่ะ
ขอบคุณเขามากเลยเขามาช่วยเราอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
พอสักพักหนึ่งแล้วเราก็พอเขาลงถนนเนี่ยลงเดินถนนเนี่ยเราก็เดินตามเขาไปจิตที่หลุดออกไปอะค่ะกราบเขาไปว่ากลับไปลูกชีวิตลูกมีประโยชน์มากนะลูกนะกลับไปแล้วคนที่อยู่บนหัวเราอะที่สวดนะที่ลูบหน้าเราอะไรเงี้ยที่
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นั่นแหละเขาก็ดึงเรากลับไปนอนอะดึงเสื้อเราอะกระชากลากเราไปนอนแล้วก็พอตอนนั้นรู้สึกว่าเราฟื้นพอดีเลย
อืม
อืม
ฟื้นอยู่คืออยู่โรงพยาบาลแล้วตอนนั้นอะเราอยู่
อืม อืม
ค่ะ
โรงพยาบาลแล้วค่ะแล้วทีนี้เราฟื้นเราก็มองหาอย่างที่คุณนุ่งขาวเต็มเลยเมื่อกี้มาช่วยเราไปไหนหมดอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
แต่หมอก็แทงว่าเราเนี่ยตายหมดค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับ
เพราะเงียบไปตั้งนานแล้วอะค่ะเพราะว่าคนที่ชนก็แย่สมองเปิดเลย
เหรอคะ
อือหือ
แล้วก็คนที่มากับเราก็ตายคาที่
โอ
ที่ขับรถให้เราอะลูกจ้างอะ
้ ค่ะค่ะ
ครับ
นี่เราลุกขึ้นมาเราก็นั่งขัดสมาธิเลยว่าอยู่ที่ไหนเนี่ยที่ไปซื้อกับข้าวกลับมาจะกลับถึงบ้านอยู่แล้วทำไมเราไปอยู่ตรงนี้แล้วคนนุ่งขาวเมื่อกี้มาช่วยเต็มหมดแล้วหายไปไหนเราก็พูดอย่างนี้ใช่ไหม
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ
อืม
พยาบาลก็งง ก็ถามไปค่ะบ้านอยู่อยู่ไหนบอกว่าบ้านอยู่นะคะบอกว่าซื้อกับข้าวแล้วเขาบอกว่า
อืม อืม
แล้วบ้านอยู่ที่ไหนบอกว่าอยู่ตรงเนี้ยโคกต้นแล้วเขาบอกว่า
อืม
อ้าวแล้วจำเบอร์ได้ไหมบอกจำได้จำเบอร์บอกโทรมาที่บ้านให้ไปรับว่าตอนนี้อยู่โรงพยาบาลเกิดอุบัติเหตุ
อืม
อ๋อ
แล้วหัวสมองหนูนะตรงเนี้ยแบบหน้าผากน่ะเหมือนกะลามาครอบแบบพี่นึกออกไหมกะลาซีกหนึ่งอะค่ะ
โอ้โฮ ค่ะ
อืมครับ
มา ดำปึ๊ดเลยอะมันแบบมันฟาดถนนงั้นอยู่กลางถนนกระเด็นกลางถนนนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
อ๋อ
ก็มีคนตกใจกันหมดเลยว่าโหเนี่ยแย่เลยสมองอะไรเงี้ยแต่ว่าเอ็กซเรย์ไม่เป็นอะไรเลยนะคะแล้วตัวหนูเนี่ย
อ๋อ โอ๊ยบุญ
โอ้โห
ทั้งตัวไม่มีเลือดออกเลยแม้แต่หยดเดียวพี่
โอ๊ยบุญบุญบุญ
ไม่มีเจ็บปวดไม่มีอะไรเลยไม่มีความเจ็บปวด
ค่ะ
อืม
เลยอะแล้วกลางคืนเนี่ยนะคะไปถึงทุ่มได้มั้ง
ค่ะ อืม
สมองก็ยุบไปเองอะพี่
อืม
คนปกตินะคะก็เป็นปกติอะค่ะ
เออ โอ
ครับ
หม้องงกันหมดเลยอะ
บุญ บุญบุญ
เอ็กซเรย์
โอ้
นี้
นี่แบบหมองงหมดเลยหมอเป็นไปได้ยังไงกลางถนนกระเด็นไปอย่างนั้นทำไมหัวไม่เป็นไรแล้วทำไมหัวที่บวมพ่อยังงงว่าพ่ออุ้ย
อื ม
อืม
ไอ้นี่เหมือนไอ้แป๊บมันแย่แล้วนะเนี่ยหัวสมองบวมเป็นเหมือนกะลาครอบเลยอะแม่เขาไปเยี่ยมแม่บอ
ค่ะ
อืม
กว่าไม่มีไอ้แป๊บหน้าเหมือนเดิมไม่เป็นไรเลย
เออค่ะ
แล้วแม่
อ๋อ
โอ้โฮ
บอกว่าเอ้ยเห็นตาเขาก็บอกเอ้ยแปลกเนาะพอคือการพาหนูขอหมอตัดออกมาเลยไม่เป็นอะไรเลยพี่
อืมบุญ
อ๋อ
แล้วกับข้าวนะคะที่ซื้อนะที่ซื้อมาเนี่ยไม่มีอะไรเสียหายเลยแม้แต่ข้าวอะถุงข้าวพี่นึกออกไหม
น่ะ โอ้โฮเขา
อยู่ในถุงอะ
อืม
รับไว้หมดเลย
ถุงพลาสติกอะก็กระเด็นก็แตกเนาะไม่มีแตกเลยพี่
โอ้โห
โอ้โฮเนี่ย
กับข้าวนี่เหลือ
โชคดี
เห็นเปล่า
ครบหมด
มากเลย
โอ
เลยอะ
้
และทองในคอนะก็ไม่มีใครยุ่งเลยพระก็ไม่มีใครยุ่งเลยตังในกระเป๋าแหวนทุกอย่างอยู่
อืม
โอ้โฮ
ครบหมด
อ่า
อื้อ
ไม่มีอะไรเหลือ
อืม
ฮือ
เสียหายทุกอย่างเลยอะจนทุกวันนี้ทำบุญยังก็บอกว่าเทวดารักที่มาช่วยหนูว่านักบุญนะแล้วเป็น
ครับ
ค่ะ
คนที่ชอบทำบุญแต่เด็กด้วยอะค่ะ ทำมาแต่เด็กเลยอะทำบุญใส่บาตรสวดมนต์นี่ชอบมากเป็นคนชอบสวดมนต์อะไรภาวนาตลอดเลยอะ
อืม ค่ะ โอ้นี่ไง ค่ะ นี่ไง
แต่นั่งสมาธิก็ยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่แต่ชอบ
อืม
ค่ะ
ทำคือเป็นคนที่ชอบเรื่องนี้เนี่ย
อืม
อืม
หนูเชื่อเลยพอทำตัวทางนั้นมานะคิดแต่ว่าเรื่องบุญกุศลนี่มีจริงที่เราทำอะไรเราจะบอกให้เทวดาอารักษ์ให้หมดเลยทุกครั้งเลยนะจะให้หมด
ช่วยเยอะๆใช่ใช่
อ๋อ
ที่สำคัญ
เลยอะแล้วหลวงปู่หลวงอะไรที่เรานับถือจะให้หมดเลยอะที่เรานับถือ
ค่ะ ใช่
อ๋อ
เนี่ย
ใช่
ค่ะแล้วก็
ครับ
คุณรอดมาปาฏิหาริย์เลยแล้วเป็นคนที่แบบว่าถ้ามีอะไรเคราะห์ร้ายอะไรเงี้ยจะมีคนมาบอกตลอดเลยค่ะจะมากระซิบ
อืม เออ
อืม
บอกอะลูกมีเคราะห์นะอย่าไปไหนก็จะมีบางคนมาบอกตลอดเลยอะ
ค่ะค่ะ
แล้วมีเรื่องนึงก็แปลกมากเลยครับที่บ้านตั้งพระภูมิเจ้าที่ใช่ไหมคะ
อ๋อ อ
ค่ะ
พี่เป็นคนที่ไม่กลัวผี
า
อืม
ก็ออกไปหลังบ้านเลย3 ทุ่ม ก็อยากจะเห็นพระภูมิเจ้าที่หน้าตาเป็นยังไง
<chuckles>
ไอ้ความที่เราเป็นคนที่ชอบลองอะค่ะ
ค่ะ
แต่นิสัยเป็นคนที่ไม่กลัวอะไรอยู่แล้วก็ไปเลยอะค่ะไปยืนก็สวดมนต์อยู่หน้าพระภูมินะคะ
ค่ะ
อืม
เออ
หัวนี่สู้สู้เลยพี่รู้มาจากไหนเนี่ย
ค่ะ
สู้จะสู้เลยน่ะแล้ว
อา
อืม
ทีนี้ก็ สักพักนึงรู้ว่าเราคงไม่ได้เห็นในตาเนื้อหรอกแต่ก็เห็นในตาในนะคะก็กลับมา
ค่ะ ค่ะ
อืม
นอนบอกอยากเจอนะคะขอให้เห็นนะคะคืนนั้นเรากลับมาไม่นานก็แบบตื่นว่าเหมือนเราไปที่ตรงนั้นเลยท่านก็เดินลงมาจากศาลนะคะ
เออ ค่ะ
แล้วสมีสีทองสวยมากเลยอะ
อ๋อ
<laughs>
<chuckles>
จะนาสวยเดินลงมายิ้มให้เรา
อืม
อธิษฐานได้ดั่งใจ
นะ ยังให้โชคเลยค่ะยังให้
อา
<laughs>
โชคเราเลยอ่ะแต่
ค่ะ
อืม
เราก็อย่างนั้นแหละคือไม่ได้คิดอะไรอะนะให้โชคแล้วออกจริงๆเนี่ยนะคะ
อืม
ครับ
แต่เราก็ไม่ได้คิดอะไรคิดแต่ว่า
เออ ค่ะ
ดีใจไม่ได้เห็นพระภูมิแล้วหน้าตาเป็นยังไง
<laughs>
<chuckles>
ก็ดีใจอ่ะมีความ
ครับ
ค่ะ
ดีใจและปลื้มใจเราเกิดมาชาติหนึ่งก็ได้เห็นสิ่งเราอยากเห็นอะไรเงี้ยเนาะก็ได้เห็นอะไรเงี้ย
อื ม ค่ะ
แล้วบางทีก็ฝันมันเป็นคนที่ชอบนิมิตนะคะมันเกิดนิมิตเนี่ย
มัน เออใช่ใช่
เห็นเทวดาเนี่ยเต็มท้องฟ้าเลยนะแล้วสมีสวยมากเลยมายิ้มให้อ่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
บางครั้งก็คิดว่าคนเราทำบุญเรากรวดน้ำประจำนะคะท่านคงมาแบบมาอะไรอะมาขอบคุณเราหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะเราคิดไปเองอะนะคิดไปเองอะอาจจะเขามาขอบคุณโมทนาบุญกับเราเราคือทำบุญกับท่านเนี่ยตลอดเลยไง
อืม อืมค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่ ใช่
อืม
ค่ะ
คือไม่มีใครสอนเราหรอกแต่เราชอบทำอะเราเป็นคนที่เหมือนคนอื่นอะคิดคนเดียวคิดอะไรทำอะไรก็ทำอย่างเงี้ย
เออ อืม ค่ะค่ะ
อืม
ค่ะเป็นคนอย่างเงี้ยนะคะ
โอ้ขอบคุณมากค่ะ
แปลกใจเคยเจอ
ค่ะโมทนาด้วยนะคะโมทนา
ค่ะ
ครับอนุโมทนาสาธุครับ
ด้วยค่ะ กับเรื่องราวดีๆค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ขอบคุณ
ค่ะจริงๆ
<chuckles>
ค่ะ
กุศลเลยจริงเลยค่ะและเชื่อเรื่องบุญเรื่องกุศลมาก
อ๋
ใช่
เลยค่ะค่ะ
ใช่
อ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับโอ้โฮ
คือเรื่องนี้นะสำคัญนะน้องเอก
ครับ
คือเวลาคุณทำบุญอะไรก็แล้วแต่
ครับ
อย่าลืมอุทิศ ให้คนรอบข้างเทวดาอารักษ์ที่ปกปักรักษาคุณ
อา ครับ ครับ
ญาติพี่น้องคุณกัลยาณมิตรคนที่อยู่รอบข้างคุณ
อ้อที่ล่วงลับไป ครับ
สรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ยคุณให้ถึงนอกจากที่ว่าให้คุณพ่อคุณแม่ให้ครูบาอาจารย์แต่ของพี่เนี่ยจะเริ่มจากขอถวายบูชาพระพุทธองค์พระธรรมพระสงฆ์ก่อน้คือเริ่มแรกเลยว่า
อา ครับ อา ครูบาอาจารย์ โอ ครับ ครับ
ลูกขอทำบุญขอถวายบุญตรงนี้แด่พระพุทธองค์พระธรรมพระสงฆ์ก่อนแล้วหลังจากนั้นพี่ก็จะไล่เลย
ครับ อา
ไล่มาเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้น ที่ก็เห็นว่าสีขาวเยอะแยะไปหมดคนชุดขาวเยอะแยะไปหมด
อา ครับ
ก็เทวดาทั้งนั้นแหละที่เขา
อ๋อ มาอนุโมทนานะอา
แผ่บุญ แล้วก็มาปกปักรักษาเขา
ใช่ใช่ครับถูกต้อง
แม้แต่อะไรนะ ถุงแกงอะ
ครับ
ยังไม่แตกเลยอะ
นั่นไงใช่อันนี้เป็นสิ่งที่เหลือเชื่อแต่เป็นจริง
อ
บางทีบางสิ่งเนี่ยที่เรามองไม่เห็นแต่อาจจะเกิดขึ้นจริงโดยที่เราไม่รู้อาจจะเป็นเทพาอารักษ์มาคอยปกปักรักษาคอยช่วยเหลือเพราะว่าเราทำบุญในสิ่งที่ดีไว้อย่างเงี้ย
ืม ใช่ ใช่ ใช่
ใช่ครับ
โอ้ยนี่ถ้ายิ่งภาวนาเนี่ยยิ่งเยอะกว่านี้อีกตอนนี้คุณป้าคำตันจากไหน
โอ้ยิ่งบุญเยอะเลย จากหนองคายครับโอ้โฮครับ
อีสานนะคะสวัสดีค่ะคุณป้าคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้คุณป้ามีเรื่องอะไรเล่าสู่กันฟังคะ
ครับ
ค่ะอยากจะเล่าอยากบอกกล่าวเล่ากรรมให้ฟังค่ะ
อ๋อเชิญเลยครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
คืออย่างนี้ค่ะสมัยเด็กนะคะสมัยเด็กประมาณอายุ13-14 ขวบเนี่ยนะคะ
อา
ค่ะ
คุณป้าเนี่ย ไอ้คุณพ่อพาทำสวนครัวอยู่ที่ทุ่งนานะคะเป็น
อืม
อ๋อ
ชนบทนะคะทีนี้ก็พ่อก็บอกว่าหนูน่ะเฝ้าดูแลสวนผักให้ดีนะอย่าให้วัวมันมากินผักแล้วนะ
อืม
นี่วัวชาวบ้านก็เยอะเลยค่ะ
อืม
ค่ะ
อยู่ใกล้ๆสวนผักค่ะทีนี้มันใกล้เที่ยงแล้วค่ะคุณป้าก็หิวข้าวเนาะสมัยเด็กค่ะคุณป้าก็จะกลับไปกินข้าวใช่ปะก็เลยไปไล่วัวให้มันไปห่างๆจากสวน
อืม อ๋อ
ค่ะ
ก็มันก็ไม่ไปสักทีป้าก็มีเสียมนะเป็นไม้เล็กๆนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เท่า กันจะใหญ่กว่าข้อมือสักหน่อยนะแต่มันก็เป็นเสียมนะคะเสียมที่เราไปดาหญ้านะคะ
ค่ะ ค่ะ
ป้าก็เฟี้ยงไป
อา
อืม
ก็ไปถือท้ายมันอะถือก้นมันนะคะ
อา
ที่มันควรมีสี่ขาแล้วมันก็ก้นมันอะทีนี้จังหวะที่เสียม
อา
อืม
เราเฟี้ยงไปเนี่ย
อา
ไม่ทราบยังไงเสียมมันก็หล่นลงมาเสียบที่เท้ามันกำลังก้าวพอดีใช่ปะ
โอ้
ถูกเส้นร้อยหวายมันพอดีเลย
โอ้โฮ
เลือดไหลดิ่ง
อุ๊ย
อืม
โอ้ป้าใจหายหมดเลย
เออๆ เออค่ะ
โอ้โฮ
มันก็เดินไปสักพักหนึ่งนะคะสัก
เออ
4-5 ก้าวมันก็นอนลงเลยมันไปไม่ได้
ค่ะ
อ๋อ
มันล้มมาเลือดมันก็ไหลดิ่งดิ่ง
อ
ครับ
ทีนี้เจ้าของวัวเขาก็นานนะคะตอนเย็นเขาถึงมาเจอ
า ค่ะ
เขาก็บอกว่าใครเนาะมาฟันวัวฉัน
อืม
อะไรก็บอกไม่ได้ฟันค่ะเวี้ยงเสียมไปแล้วมันก็เลยลงมาทิ่ม
อืม
ค่ะ
อืม
อืม
เจ้าของวัวเขาก็มอบวัวตัวนั้นให้เลยเขาตีราคา 3,000 สมัยโน้นนะคะสมัยพ.ศ.
อ๋อ
โอ้ก็เยอะอะก็แพงอะ
โอ้นานแพงครับ
2509 510นะคะ
ค่
3,000 นี่ก็เย
อืม
ะๆๆ
อะนะคะ
3,000 ก็เป็นทอง
ครับ
แล้วทีนี้ก็
เป็นหมื่นแล้วค่ะค่ะ
โตมานะป้าก็เข้ามากทมทำงานที่กรุงเทพนะคะ
อา
ทีนี้ก็ใช้มอเตอร์ไซค์เนี่ยขี่ไปส่งของใช่ไหมคะ
อืม
ไปที่วงเวียนใหญ่นะคะมีรถอีกคันหนึ่งปาดหน้าป้าป้าก็ล้มไอ้ที่มอเตอร์ไซค์นี่ต้องใช้เบรกที่เท้าใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เบรกก็มาทิ่มเอาเท้าของป้าเหมือน
อืม โอ้โฮ
อ๋อ
เส้นร้อยหวายป้าก็ขาดเหมือนวัวเลยอ่ะ
โอ้โฮ
โอ
ทีนี้ร้ถก็ล้มเสียหลักเนาะ เส้นร้อยหวายก็ขาดตำรวจอยู่ตรงนั้นพอดีเขาก็มาอุ้มป้าเนี่ย ขึ้นรถตุ๊กๆไปส่งที่โรงพยาบาล
อืม
อ๋อ
ปรากฏว่าเอ็นร้อยหวายของ ป้าก็ขาด
อือหื
อืม
ต้องเย็บ
อ
เหรอ
อ๋อ
ต้องพักงานเป็นเดือนนะคะเนี่ยค่ะ
โอ้
ขนาดไม่ได้เจตนานะคะเนี่ยกรรมเนี่ยมัน
เนี่ย
ครับ
ใช
สน่องเราทันควันเลยนะแต่มันก็ใช้
คือ
อืม
เวลาหน่อยนะ
โอ
กรรมนี่เราก่อนนะมันจะสนองเราเมื่อไหร่เราไม่ทราบนะคะแ
้ ใช
ครับ
ต่ถ้าคนไหน่ทำกรรมดีก็จะได้รับดีอย่างป้าเนี่ยทำกรรมขนาดไม่เจตนานะคะเนี่ยเอ็นร้อยหวายของป้าเนี่ยขาดต้องหยุด
ค่ะ นี่
ครับ
งานถึง3 เดือน
โอ
ค่ะ
้
อ๋อ
นี่ก็เป็นอุทาหรณ์ให้
เห็นไหมคะ โอ้ยขอบคุณ
ทุกท่านนะคะที่ชมรายการบอกกล่าวเล่ากรรมเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
กรรมใดที่เราทำเนี่ยมันจะสนองเรา
ครับ
ชาตินี้
ครับอืม
ในชาตินี้เลยค่ะไม่ต้องชาติหน้าหรอก
ของคุณป้าคำตันชาตินี้
ก็ค่ะ ค่ะก็บอกกล่าวเล่ากรรม
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณ
<laughs> ครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
คุณป้ามากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณป้าครับ
เป็นไงที่เดียวกันเลยเอ็นร้อยหวายเหมือนกันเลยไม่ได้เจตนาเขาเรียกว่ากัตตากรรมแต่คือจริงๆแล้วเนี่ยตอนแรกแค่เจตนาจะไล่แต่ไม่ได้คิดจะทำให้มันมีความบาดเจ็บ
อือหื อครับ ครับ อ๋อ ครับ ครับ
แต่กรรมก็คือกรรมเพราะคุณกระทำไว้แต่จริงๆแล้วผลของกรรมเนี่ยถ้าถามถึงเจตนากับไม่เจตนาเนี่ยเจตนาจะแรงให้ผลแรงกว่า
อา ครับ แรงใช่ครับ
แต่สำหรับที่น้องเอกบอกไงว่าคนบางคนโชคดีที่ว่าถ้าเกิดปั๊บแล้วเห็นผลชาตินี้เลย
อา ครับ
มันเหมือนกับมันได้ใช้
อามันได้ใช้เลย
แล้วก็จะได้ระวังไม่ให้ทำมากขึ้น
ถูกต้องครับใช่ครับอา
ตรงนี้แล้วก็พอหลายๆคนที่เกิดณตรงนี้ปั๊บ
ครับ ครับ
เขาก็จะไม่มานั่งโทษ
อา ถูกต้องใช่ครับเขาจะรู้เลยว่าตรงเนี้ยคือผลของกรรมที่จะต้องได้รับจากการที่เขาทำไม่ดีจะไม่ไปโทษแล้วว่าเป็นเพราะดวงชะตาหรือเปล่า
อืม อ่า
ฟ้าหรือเปล่าเทวดาหรือว่าใครแกล้งบางคนแต่บางคนก็ยังมีเชื่ออย่างนี้อยู่นะ
นั่น อ่า <laughs>
บางทีก็โอ้โชคไม่ดี อะไรเทวดามั่งนู่นมั่งนี่มั่งบางทีก็อ้างงั้นแต่ที่จริงแล้วคือทุกสิ่งทุกอย่างก็คือกรรมที่ได้กระทำนะครับคืออาจจะเป็นจากชาติปางก่อนแล้วก็
อ่า อ่า นะ เออ
บวกกับชาตินี้ด้วย
ถูกที่น้องเอกพูดเนี่ยถูกคือว่าอย่างเมื่อกี้
ครับ
เคสแรกเลย
ครับ
รายแรกที่โทรศัพท์เข้ามาบอกปลาช่อนตัวเดียว
อา
แล้วคุณแน่ใจได้ไงว่าชาติที่แล้วอ่ะ
คุณทำอะไรมาบ้าง
คุณไม่ได้ทำหรือเปล่า
เออใช
แล้วมันจะส่งผลได้นานขนาดนี้หรือเปล่า
่ ใช่ครับอา
คุณอาจจะทำมาแล้วคุณก็จำไม่ได้
อา
กี่ภพกี่ชาติเราเกิดมาไม่รู้กระดูกนี่กองเป็นภูเขาเป็นเขาพระสุเมน
โอ้สะสมกันมา ครับสะสม
ไม่รู้กี่ภพกี่ชาติแล้วทำอะไรมา
ครับใช่ครับ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ประมาทละเขาบอกว่าเวลาที่ทำความดีเนี่ยคุณทำให้สม่ำเสมอ
ครับ ครับ
ผลกรรมชั่วล้างได้ไหมน้องเอก
กรรมชั่วกับกรรมดีล้างได้ไหมคือที่จริงแล้วล้างไม่ได้นะก็คือเราต้องใช้
<laughs> ใช่
อย่างสมมติว่าอย่างพระโมคคัลลานะ
เออ
คือท่านก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วแต่ทำไมตอนที่ท่าน
ค่ะ
ก่อนจะละสังขารไปทำไมต้องโดนโจรมาทุบ
ใช่ นั่นน่ะสิ
ท่านก็ได้กล่าวไว้ในพระไตรปิฎกว่าคือไม่ขอหนีกรรม
โอ
ก็คือต้องใช้ช้ดใช้กรรมให้หมดก่อนจะเข้าสู่พระนิพพาน
ใช่ แล้ว
เนี่ยใช่
ตรงนั้นนี่เป็นเศษกรรมถามว่า
สิ่งนี้เป็นเศษกรรม
พระมหาโมคคัลลานะท่านรับกรรมตกนรกอเวจีไปนานแล้วที่ทำกรรม่
ครับ อ๋อใช
กับบิดามารดาตรงนั้นเนี่ยอนันตริยกรรมนี่
ใช่ใช่ฮะ โอ้โห
ใช้ไม่รู้กี่ชาติแล้วนะ
ใช่ครับ
ชาติสุดท้ายที่ท่านจะพ้นที่จะไม่มาเกิดอีกขอสักหน่อย
ครับ อือหือนี่แค่เศษกรรม
เอาให้ตาย ถามว่าท่านมีฤทธิ์เนี่ยท่านสามารถจะให้ตัวท่านหาย่ไปก็ได้
ครับ ใช เหาะเหินเดินอากาศหนีไม่ให้โจรมาทำร้ายทำได้
ใช
ครับแต่ท่านรู้ว่า เศษกรรมต้องใช้
อืม
ต้องใช้ให้หมดแล้วก็คือห้ามสร้างกรรมใหม่ด้วย
ใช่
แล้วก็ใช้ให้หมดก็คือเข้าสู่พระนิพพาน
ใช่
ครับ
ก็เหมือนใครพระองคุลิมาน
อ๋อครับ
พระองคุลิมานเนี่ยท่านก็ฆ่ามาเยอะ
ฆ่ามาเยอะก็
แต่ท่านก็รับกรรมคืออะไรขณะที่ท่านเดินบิณฑบาตเดี๋ยวก็จะมีเคลี้ยงมาโดนทุบโดนตีจะต้องมีเลือดอาบกลับมา
ครับ บิณฑบาต อ๋อ เลือดอาบ ครับ
ทุกครั้งแต่ท่านก็ยอมรับเพราะจิตท่านพ้นจากสภาวะตรงนั้นแล้ว
ครับ ครับ ผล ใช่ครับ
และแม้แต่พระพุทธเจ้าเอง
ครับ
พระพุทธเจ้าเนี่ยมีอยู่ชาติหนึ่งท่านยินดีเป็นเด็กนะคะแล้วมองเห็นคนจับปลาได้
อา ครับ อา
ท่านยินดีดีใจที่จับปลาได้
อา
อัน
ยินดี
ผลส่งกับท่านยังไงในชาติสุดท้าย
อา
ทำให้ท่านน่ะปวดพระเศียร
อ๋อ
คือท่านระลึกได้แต่นั่นมันนานมาแล้วแล้วเป็นกรรมที่ไปยินดี
อื้อฮือ เพียงแค่รู้สึกยินดีไม่ได้ลงมือกระทำใช่ไหมครับโอ้โฮนี่ยังขนาดนี้เลย <chuckles> ครับ
แค่นั้น นั่นแหละ แค่ยินดีแล้วพวกเราลงมือกระทำไปกี่อันล่ะ
จะขนาดอ๋อทีนี้ต้อง
ก็พวกเราเด็กๆเนี่ยน้องเอกยังดีคือในบรรดาที่พวกที่สนๆทั้งหลายของเด็กผู้ชายหลายคน
ครับ ครับ ครับ
ไม่ดึงขาตั๊กแตน
อา
ก็เอาไอ้ตัวอะไรนะหญ้าเนี่ยเสียบก้นแมลงปอ
ออกเสียบมั่นอ๋อครับ
แล้วก็ดูว่ามันยังไง
เป็นยังไงอา
ยุง
ครับ
พูดถึงยุง
ครับ
บางคนเห็นยุงเนี่ยตอนแรกเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกอะไรแต่ถ้าเห็นยุงเนี่ยมีก้นแล้วมันมีเลือด
เลือดโอ้โฮ
มันรู้สึกมันทนไม่ได้
มันทนไม่ได้ครับผมก็เคยเห็นเหมือนกันโอ้รู้สึกแบบคันมือจริงๆเออรู้สึกแบบโอ้โฮนี่เลือดเราเชียวนะมาทำกับผู้ยิ่งใหญ่ได้ไง <chuckles>
เอา ถ้าถามว่าช่วงนั้นตัวเองก็ไม่ได้โดนกัดแล้วก็ไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วแต่พอไปเห็นเขาเกาะอยู่ที่มุ้งเนี่ย
ครับ อาโอ้โฮ
รู้สึกทนไม่ได้ต้องเปะไปซะหน่อย
ครับ โอ้โฮครับ <chuckles>
เนี่ย คุณอย่าเลยคือเขาขอแค่ประทังชีวิตไม่มียุงตัวไหนเก็บใส่กระเป๋าแล้วก็ไปกินต่อใช่ป่ะเขาขอแค่ประทังชีวิตเขาแล้วยุงอายุมันก็แค่
ครับ อ๋อใช่ครับจริงครับใช่ครับ อา โอ๊ยนิดเดียวเองใช่ครับ
ไม่กี่วันเองคุณก็ให้เผื่อถ้าเขาไม่ทำให้คุณเจ็บนะ
ครับ ครับ
ถ้าเขาทำเนี่ยคุณก็ปัดปัดไปเดี๋ยวคุณโดนยุงกัดบ่อยๆคุณชินเอง
ค่อยๆปาดไป ครับ <chuckles>
มันจะไม่รู้สึกเองนะคะเอาด้วยเวลา
ครับ อา
ใกล้จะหมดแล้วต้องขอขอบพระคุณท่านที่ติดตามรับชมรายการเชื่อนะว่าอยากจะโทรศัพท์เข้ามาหรือโทรมาแล้วไม่ติดก็หลายคน
ใกล้จะหมดแล้วครับ ครับ ครับ อา อาครับ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านที่โทรศัพท์เข้ามาด้วยให้น้องเอกฝากทิ้งท้ายกับท่านผู้ชมสักนิดหนึ่ง
ครับครับ ครับก็คือสำหรับผมก็อยากจะให้ทุกๆคนนะฮะก็คือเชื่อในเรื่องผลของกรรมนะครับว่ากรรมดีหรือกรรมชั่วเนี่ยคือให้ผลกับเราแน่นอนบางครั้งนะว่าบางคนก็อาจจะมีคำกล่าวว่าทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีถมไป แต่จริงๆแล้วอ่ะคือทุกคนก็คือรอในช่วงของผลของกรรมที่จะแสดงคนที่ทำชั่วเนี่ยอาจจะไม่เห็นผลในชาตินี้เลย
อืม
อาจจะไปส่งผลในชาติหน้าอาจจะเกิดเป็นคนจนคนขอทานเป็นอะไรก็ได้นี่ก็คือผลของกรรมที่ทุกคนได้กระทำกันมาซึ่งอาจจะไม่ได้รวมในชาตินี้ชาติเดียวอาจจะเป็นผลสืบเนื่องกันมาฉะนั้นคืออยากจะให้ทุกคนก็รู้จักสำรวมระวังในการกระทำทุกอย่างนะครับแล้วก็เรื่องของการปฏิบัติ
ค่ะ ค่ะ เออ
ก็มีผลนะก็คือจะช่วยเป็นกรอบป้องกันไม่ให้เราไปในทางที่ไม่ดีครับ
ใช่ เพราะที่บอกแล้ว ถ้าเรารักษาศีลศีลก็ต้องรักษาเราใช่ไหมคะเอาสำหรับท่านที่เป็นเพื่อนทางเฟซมีคนที่เป็นเพื่อนๆเราทางเฟซเนี่ย
ครับ รักษาเราครับ ครับ ครับ
ของน้องเอกก็มีเฟซด้วยเข้าไปคุยกับน้องเอกได้นะคะเอาชื่ออะไรใช้ในเฟซ
ครับ อ๋อครับครับผม <laughs> ได้ครับได้เลยครับ ชื่อเกียรติไพบูลย์เพิ่มฉลาดเลยครับภาษาไทย
ตรงๆอย่างนี้เลยเกียรติไพบูลย์เพิ่มฉลาดนะคะก็เข้ามาแอดเป็นเพื่อนที่พูดคุยธรรมะ
<laughs> ครับเข้ามาคุยได้ครับ ครับ ได้ครับพูดคุยได้
ในกลุ่มพวกเรานี่กลุ่มธรรมะเนาะ
อ๋อครับใช่ครับติดต่อกันตลอด
คุยธรรมะกันค่อนข้างเยอะนะคะก็สามารถที่จะพูดคุยกันได้
ครับคุยกัน ครับครับ
หรือจะส่งคำติชมเขียนเป็นไปรษณียบัตรส่งมาที่วัดสังฆทานก็ได้นะคะที่วัดสังฆทานตำบลบางไผ่อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี
ครับ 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 จังหวัด ครับ
รหัสไปรษณีย์ 11000 วงเล็บสนิทรายการบอกกล่าวเล่ากรรม
ครับ
SPB TV นะคะก็
ครับ
สามารถเขียนมติชมรายการได้
ครับ ใช่
แล้วน้องเอกรู้สึกยังไงกับรายการเนี่ยมาออกครั้งแรกเนี่ย
อ๋อก็ผมดูบางก็ดูบ้างไม่ดูก็ดูบ้างไม่ดูบ้างแต่ส่วนใหญ่ก็ติดตามรู้ว่าเอ๊ะคนเขาโทรเข้ามาเนี่ยเขามาเล่าให้ฟังแล้วเขาก็เหมือนแบบพูดบอกว่ารู้แล้วนะตรงนี้เป็นกรรมไม่ทำแล้วไม่เอาแล้วกลัวอยากจะเหมือนเขาฝากบอกทุกคนนะ
ค่ะ
อย่าไปทำนะมันส่งผลจริงๆมันน่ากลัวจริงๆ
ใช่ใช่
ตรงเนี้ยถ้าเราเป็นกระบอกเสียงหนึ่งที่จะส่งไปให้ทุกๆคนเนี่ยได้รับรู้ว่ากรรมเนี่ย
ค่ะ อย่าไปทำอย่าไปเสี่ยงทำ
มันให้ผลอย่างนี้ ก็อย่าไปทำถ้าเกิดทุกคน คิดดีทำดีนะครับผมก็เชื่อว่าประเทศไทยเนี่ยหรือว่าทั้งโลกเลยนะ
เนาะ จะมีความสุขเนาะอย่างร่มเย็นนะ
อยู่อย่างมีความสุขอยู่ ครับ
ถ้าเราได้มายืนยันกันตรงนี้คุณเท่ากับให้ธรรมทานแล้ว
ครับ
ทานของคุณก็จะไปสกัดกั้นคนที่กำลังกระทำกรรมอีกหลายๆคนไม่ให้กระทำก็เป็นบุญของคุณนะคะ
ครับใช่ ครับ ครับ
ตอนนี้ต้องขอขอบคุณทีมงานด้วย
ครับ
คือณตรงนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เฉพาะที่เราสองคน
ใช่ฮะ
ทั้งน้องตากล้องน้องโจ๊กแล้วก็น้องยุ้ยใครอีกอะที่อยู่ที่สวิตเชอร์
อ่า ครับ อ๋อก็หลายๆคนครับ
ตอนนี้ มีหลายคนนะคะต้องขอขอบคุณน้องๆทีมงานด้วยที่ให้ท่านมี
อ่า ขอขอบคุณครับ
เรื่องราวในการที่จะรับชมจากเรานะคะรายการต่างๆทีมเจ้าหน้าที่ของเราน้อยมากๆน้องเองเนาะ
ครับ อ่าครับครับ
ก็เชิญชวนใครมีความสามารถจะเข้ามาช่วยในทีมของ
ครับ
SBB TV นี่พวกเราก็ยินดีเนาะ
อ๋อยินดีเลยฮะ
ค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณน้องเอกเกียรติไพบูลย์เพิ่มฉลาดที่มาช่วยพี่และครั้งหน้า
<laughs> ครับ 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 ก็ถ้ามีโอกาสก็มาแน่นอนโอเคนะครับ
มาอีกที นะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
บอกกล่าวเล่ากรรม วันนี้คุณกระทำกรรมดีแล้วหรือยัง